ครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผม น้องชายออกมาด้วยนะฮะ ผมตัดหญ้า มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาพี้เร็ว มาเร็ว มาพี้ มา บอกด้วยนะ จะเปิดพัดลมให้นี่เร็ว มาเร็ว มาพี้ บ้าน ไปตัดหญ้ากับอ้ายบ่ มื้อนี้บ่ ฮะ ผมไปตัดหญ้ามานะครับ เพิ่นก็เลยอาสานะครับ มาด้วยนะครับ มาเร็ว มาเร็วเว้ย น้องไปไหนนะ มาพี้อ้ายหา มาพี้เร็ว เดี๋ยวจะอ้อมมาทางนี้นะ เส้นทางเพิ่นประจำนะ อ้าย อ้ายออกมานำไผ ฮะ ว่าหลิ้นเมื่อยแล้วมาหาอ้ายเด้อ เห็นบ่ เข้าบ้านเด้อ ดีใจนะฮะ ที่ได้ออกมาแว่นนะครับ เอ้า มองไปนะ เจอแล้ว นี่ อาหลง มานี่แล้ว จะไปกับพี่โน่เด้อ ลองหาเด้อ เดี๋ยวอ้ายยังสิมา ปล่อยไปโลด หัวขอนั่น เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวไปตามอ้ายได้ อ้ายเตลิดไปนำ นะ อ้ายเว้าบ่ขาดคำอะนะ มาเร็วๆ มาเร็ว ไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ไปตัดหญ้าหน้าบ้านพี่นานะฮะ นำมาให้วัวนะครับ โอ้ กิ่งไม้ นู่น เส้นทางที่เพิ่นไปนะฮะ สวด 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 อีสวด อีหยัง ไปเลยแม่ ไปนำเขานะ จะมาขออนุญาตบ่ ฮะ ไปละ ไปกับลุงอะ ให้เรียกเจ้าเด้ แต่เจ้าอยู่หน้าบ้านพู้น ไป คุณชายสวด เฮ้ย ทานข้าวต้องประเคนให้นะครับ นอนกินนั่งกินนะฮะ เบิ่งนะ เฮ้ย ไป ยังให้ไปนำนะครับ ยังให้ผมไปตามน้องนะ ฉลาดมาก สวดนะครับ ลำห้วยของเราก็น้ำขึ้นเยอะแล้วนะ ถ้าน้ำไม่แห้งเศรษฐกิจเรานะครับ บอกไว้เลยนะฮะ หรูมากนะครับ ปลูกอะไรก็ได้นะฮะ ปลูกพริกก็ได้นะฮะ ปลูกพริกขายทุกวันนี้นะ พริกแพงมากนะ 20 บาท ถึงไหม 50 เม็ดนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึง 50 เม็ดนะครับ แม่ตำมะละกอครั้งเดียวเหลือครึ่งถุงเองนะครับ บางทีก็นิดเดียว เหลือนิดเดียวนะครับ สะท้อนแสง เห็นแต่หางเรดาร์ เอาลงไปแล้วนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว สวดเห็นอะไรนะครับ แม่ พี่ปานมาปล่อยมดแดงนะฮะ ทำรังไว้นะครับ แล้วก็จะได้ทานนะปีหน้านะครับ ให้ดูท้องฟ้าซะก่อนนะครับ ฝนไปหมดแล้วนะ น่าจะเป็นตอนกลางคืนกับตอนเช้านะครับ เมื่อเช้าก็ผมแข่งฝนไปรับคุณแม่นะครับ ตกแรงมากนะครับ ออกมาแล้วนะฮะ น้องชาย นอน ไปเลยไหม เข้าเถียงมา ไอ้มา เร็ว จะไปไกลเด้อ สะเด้อ เห็นบ่ รู้เรื่องนะครับ มาเร็ว เนาะ นั่น ได้ยินเสียงเห่าแล้ว เอ้า นู่น ไปแล้ว กระดิก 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 ไปแล้ว นั่นก็คือเสียงที่เห่าก็คือเสียงข้าวปั้นนะครับ อยู่เถียงยายจอยนะครับ หยุดแล้วนะครับ ไม่ไปใกล้ เดี๋ยวอีกสักพักนะฮะ จะถอยนะครับ ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ ทุกท่านนะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ